Cat, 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 the battle cats, meow, meow, cat, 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 the battle cats, meow, meow. If you wanna see me, you click Richz nine channel. Let's go, let's go.
ด่านจู่โจมพฤษภาคม สวัสดีทุกคนนะครับ มาต่อเกม The Battle Cats ครับ ไปลุยกันเลยเจ็บป่วยเลเวลหนึ่งฮะ ก็ด่านนี้มีทั้งหมด สิบ ด่านนะครับ แต่ว่าเราเล่นได้แค่ช่วงเวลาหนึ่งประมาณ สาม ด่านเนาะ แล้วก็ต้องรอ สามสิบ นาทีมั้งถึงจะเล่นได้นะครับ ไปก็เดี๋ยวเราลุยให้จบทั้งหมด สิบ ด่านเลยนะ ด่านแรก ผมว่า monster เนี่ยมันก็จะเหมือนกันทุกด่านนั่นแหละ ดังนั้นถ้าเราเล่นเลเวลหนึ่งยังไงนะครับ เลเวลสิบก็จะอย่างนั้น แต่ว่ามันก็อาจจะเก่งขึ้นนะ เพราะว่าเรายังสามารถอัพเลเวลตัวเราขึ้นไปได้เลยนะ monster ฝั่งตรงข้ามก็น่าจะเหมือนกันนะครับ โอเค ด่านหนึ่งผ่านไปอย่างง่ายดายต่อที่เจ็บปวดเลเวลสอง มีเงื่อนไขนะทุกคนก็คือลงได้แค่สิบตัวนะครับ ดังนั้นถ้าลงเกินสิบตัวก็ไม่ได้นะ เซตแมวที่ผมเอามาใช้ก็อยู่เซตนี้นะครับ ผมว่าเดี๋ยวจบเจ็บป่วยเลเวลสามไปคงจะได้ปรับเปลี่ยนทัพนะ เพราะว่าอันนี้ผมไปลุยด่านอะไรมาสักอย่างนึงอะผมว่าหนึ่งถึงสามน่าจะเล่นง่ายอยู่ มันจะเริ่มยากก็ตรงสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านี่แหละ แต่เชื่อผมดีว่าไม่ยากเกินความสามารถของทุกคนหรอกนะ สู้ๆลุยตบ ตัวนี้ธาตุดำธาตุแดงครับ หมาธาตุดำแต่ว่าได้แต่ธาตุแดง รวมกันก็เลยกลายเป็นธาตุดำธาตุแดง ผมว่าการรวมกันเนี่ย มันส่งผลเสียกับฝั่งตรงข้ามมากกว่านะ เพราะว่ามันจะโดนแบบ เรียกว่าอะไรทักษะพิเศษ skill พิเศษอะกับธาตุนั้นๆน่ะได้มากขึ้นไง เจ็บป่วยเลเวลสาม ไปลุย คือถ้ามันมาเดี่ยวๆใช่ไหมไอหมาขี่แรดแดงอะสมมติถ้าหมามาเดี่ยวอะมันก็จะไม่โดน skill ของไอความเขาเรียกว่าอะไรนะ การโจมตีจากความได้เปรียบจากธาตุดำที่เรามีอะงงไหมเออแต่ถ้าสมมติมันมีสองธาตุเท่ากับว่ามันโดนแน่ๆไงเนี่ยถ้าจะให้เห็นเห็นผลก็คงต้องเอาแมวบอมเบอร์มาลองดูครับว่าถ้าเราเอาแมวบอมเบอร์มาไอหมาขี่แรดเนี่ยมันจะโดนหยุดเวลาไหมเนาะน่าสนใจไหมไปลุยเรียบร้อยจบรอแป๊บหนึ่งไปลุยกันต่อสามสิบนาทีจริงๆด้วยทุกคนเจ็บป่วยเลเวลสี่ นอกจากจะมีสิบด่านแล้วนะครับ แต่ละด่านมันจะ drop ของแตกต่างกันด้วยนะ ผมว่ามันต้องมี drop อันนี้แน่ๆเลยอะผลึกแพลตินัมอะซึ่งถ้าเรารวบรวมผลึกแพลตินัมครบสิบอัน เราก็จะมีโอกาสได้ตัวแพลตินัมหนึ่งใบนะครับ ซึ่งเอาไว้สุ่ม Uber โดยเฉพาะเลย คือตู้นั้นจะมี Uber ล้วนๆนะ รอบนี้ผมเปลี่ยนนิดหน่อยนะทุกคนก็คือเปลี่ยนเอานี่ครับ ขี่ฟักทองของผมมาด้วย ถามว่าเก่งไหมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่า ไอ หมาขี่แรดดำอ่ะเอ้ยหมาขี่แรดดำ หมาดำขี่แรดแดงอ่ะมันมันมีสองธาตุไงแล้วไอ แวมไพร์ฟักทองของผมอะนะมันก็มี skill ที่แบบ กระธาตุดำธาตุแดงอะนะ ก็เลยเออพกมาหน่อยแล้วกัน แล้วทีนี้ผมก็เอาแมว bomber มาหยุดเวลาครับแล้วก็เอา อ่าแมวซูชิมาชะลอเขาเรียกว่าลดทอนการโจมตีของ ธาตุแดงนะ ติดติดมาไว้อย่างนั้นนะทุกคนเพราะว่ายังไงมันก็ไม่ได้ยากถึงขนาดที่แบบต้องเอาตัวเก่งๆมาเท่าไหร่ไง ไปลุยโค เฮ้ยเมื่อกี้มันโดนกระแทกนะ อ๋อไม่ใช่ โดนแมวรถไฟชน เรียบร้อยครับเจ็บปวดเลเวลห้านี่ไงผลึกแพลตินัมหนึ่งอันอ๋อด่านที่ห้านั่นเองที่ drop นะครับ ไปเจ็บปวดเลเวลหกครึ่งทางแล้วนะทุกคน ดูซิมัน ก็เหมือนเดิมนะอย่างที่บอกครับ ด่านจู่โจมเดือนต่างๆเนี่ยมันก็จะมี monster เหมือนเดิมทุกด่านเพียงแต่ว่ามันจะ level up ขึ้นมานั่นเองนะ ถามว่าเราควรเล่นไหมเล่นก็ดีนะครับเพราะว่ามัน drop ของไง เราก็มาเก็บ เอ็กซ์ พี แล้วก็มาเก็บของฟรีแล้วกัน สรุปหมาดำนะครับหมาดำแรดแดงนี่คือโดนหมดเลยนะทั้ง ตัวที่เก่งกับธาตุแดงตัวที่เก่งกับธาตุดำหรือมี skill พิเศษต่อธาตุดำธาตุแดงนะครับโดนหมดนะ เนี่ยเห็นไหมมันเป็นผลเสียครับ ผลเสียของมันแต่เป็นผลดีของเรา เรียบร้อยรอต่ออีกใช่ไหมอ่ะอีกครึ่งชั่วโมง เจ็บป่วยเลเวลเจ็ดลุยต่อครับ ไม่ได้เปลี่ยนเซตแล้วนะ ก็คือเอาเซตนี้แหละมาสู้ แต่ว่าเดี๋ยวเจ็บป่วยเลเวลสิบ จะลองดูก่อนว่าจะเปลี่ยนดีไม่ดีนะครับ ต้องดูก่อนว่าเลเวลแปดเลเวลเก้าเนี่ยเซตนี้สู้ได้ไหม ถ้าสู้ได้ก็น่าจะจัดการได้ โอ้ยมาทำอะไรวะ เหมือนมีหมาเห่าอะไม่เป็นไร เดี๋ยวเราทำงานก่อน มันก็คือมอนด่านเดิมล้วนๆนะทุกคน แต่มันถึกขึ้นนะเห็นป่ะ ต้องโจมตีหลายทีขึ้นนะครับ แล้วรอบนี้เราเพิ่งได้เห็นไอ้กอริลลาดำเนี่ย แต่โชคดีหน่อยที่ว่าเราเอาแมว bomber มานะครับ ส่วนแมว bomber ได้จากไหนนะ จริงๆการได้ bomber อะแมว bomber เนี่ยมัน abstract มากทุกคน คือยังไงก็คือมันจะประหลาดจากการได้ของคนอื่นอะ คือร่างแรกของมันก็คือแมวผลเอ่อแมวดอกไม้นะครับ ได้จากการเปิดประตูหน้าเกมอะ หน้าเกมมันจะมี อ่าประตูให้เรากดนะครับ เปิดไปจะเจอน้องแมว ทีนี้เราเปิดบ่อยๆทีๆเราก็จะ อ่าเจอน้องแมวนะ แล้วสุดท้ายมันก็จะแจกแมวต้นไม้กระถางต้นไม้อะไรมาก็ไม่รู้นะ แต่มันยังไม่โอเคครับ มันยังไม่เก่งพอ เราต้องมาวิวัฒน์นะครับ ก็คือให้มันเป็นแมว bomber ให้ได้ ก็คือต้อง มาเล่นปลดล็อกร่างจริงนะ วันที่ ยี่สิบสอง เวลา เวลาเท่าไหร่นะทุกคน สิบสี่นาฬิกายี่สิบสองนาทีป่ะ เลขสองล้วนๆน่ะ <laughs> ดังนั้นต้องหาวิธีเอานะครับ แต่ผมเคยทำคลิปแล้วนะ ลองไปดูคลิปก่อนได้ เก่ามากเลยอะ เพราะว่ามันนานแล้วไง เรียบร้อยครับ เลเวลแปด ผ่านพ้นไปอีกหนึ่งด่าน โอเค ได้วิตามินซีมาหนึ่งขวด เลเวลเก้าครับ วันนี้ชิวๆเลย เพราะว่าเมื่อวานได้จบด่านตำนานไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับตำนานเหลืองนะ ตำนานเขียวเดี๋ยว เดี๋ยวขอดูก่อนนะ แต่ผมว่าต้อง มันควรต้องเริ่มเล่นนะ เพราะว่าตอนนี้เราก็จบไปเกือบหมดแล้วนะ อากุก็จบไปแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้เราก็ต้องมาเล่นด่านตำนานแล้วล่ะ เราจะเริ่ม เราใกล้จะได้เริ่มเล่นด่านตำนานเขียวแล้วทุกคน แต่ว่าขอเคลียร์คลิปเก่าที่เคยทำไว้ก่อนนะ เพราะว่ามีหลายอันมากเลยที่ไม่ได้ลงคลิปนะครับ ไม่ใช่ว่าพอกำลังจะลงปุ๊บด่านใหม่มาปั๊บนะ <laughs> ที่แน่บากิมาวันไหนเนี่ย คือผมตัดสินใจสุ่มมันนั่นไปแล้วอ่ะ สุ่มตู้ ซูเปอร์เฟสไปแล้ว ถามว่าได้ตัวอะไรมาเดี๋ยวคลิปหน้าลงให้ดูแล้วกันนะ ได้ตาฟ้าหรือเปล่าอ่ะไม่รู้ ไม่สปอย เรียบร้อยครับ อีกด่านหนึ่งทุกคนก่อนจบคลิปครับ นั่นก็คือเลเวลสิบนั่นเองนะ เจ็บป่วยเลเวลสิบ ลุย ศึกเริ่มขึ้นแล้ว มา ไหนอะ ถ้ากระต่ายถีบ แคนแคนตุยก็คือเปลี่ยนทีมได้เลยนะ อ่าโอเค แคนแคนไม่ตุยครับ แสดงว่าไม่ได้โจมตีแรงเท่าไหร่ เพราะว่าผมเคยเจอด่านไหนสักด่านหนึ่งอะ กระต่ายถีบแคนแคนกระเด็นเลย แต่อันนี้ไม่ไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ โอเค จบด่านนี้เราจะได้อะไรก็จะได้อาหารแมวสามสิบกระป๋อง ความเป็นผู้นำหนึ่งนะครับ และน่าจะได้ตั๋วแรด้วยมั้ง ตั๋วแรนี้ไม่ confirm นะ เดี๋ยวขอดูก่อน เห็นว่ามันง่ายอ่ะ มันไม่ได้ยาก มือใหม่น่าจะเล่นได้อยู่นะครับ เพราะว่าธาตุแดงกับธาตุดำนี่มันเป็นธาตุพื้นฐานที่เราได้เจอตอนช่วงแรกๆเลยนะ ไปโจมตีตุ้มตั้มตุ้มตั้ม แคสลี่ไม่ทันละ จบครับ ได้ตั๋วแรกหนึ่งใบจริงด้วย โอเค ก็คลิปนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะทุกคน สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ